ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนตั้งไอวอลนะครับน้องไม่ติดนะครับ ก็คือแก้ปัญหาตั้งไอวอลไม่ติดละกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับน้องก็คือหลายคนนะครับน้องเรียกได้ว่าไปดึงหัวนะครับ หรือว่าเล่นทั่วไปนะครับ ตั้งไอวอลไม่ติดมันเป็นเพราะอะไรนะครับเนาะหรือว่ามันเป็นแบบไหนนะครับทำไมถึงตั้งไม่ติดบางทีก็ตั้งไกลตัวบ้าง ตั้งใกล้ตัวบ้างบางทีก็อยู่บนหัวเราเลยนะครับเนาะหรือว่าบางทีก็อยู่ครึ่งตัวเรานะครับศัตรูยิงเท้าเราได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกเทคนิคสำหรับนักแข่งแล้วกันนะครับ ที่แบบว่าเขาใช้กันนะครับที่แบบว่าตั้งไอวอลแล้วไม่ติดเลยนะครับเนาะก็คือตั้งแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีเทคนิคของมันอยู่นะครับเนาะและเทคนิคนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าคนแบบว่ามือใหม่ก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับ ว่าออกมาดีแน่นอนนะครับ ทุกคนแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแบบว่าบอกแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ ทุกคนถึงตั้งไม่ติดนะครับ ทุกคนมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือขั้นแรกนะครับ ทุกคนให้สังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะว่าทำไมนะครับเนาะเราถึงตั้งไอวอลไม่ติดนะครับเดี๋ยวพี่บอกนะครับเนาะก็คือถ้าเราจะตั้งไอวอลแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเราจะกางไปแบบนี้นะครับเนาะมันติดแน่ไม่ติดแน่นะครับเนาะก็คือแบบว่าติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเราเร็วเกินไปนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสมมติว่าเราเร็วเกินไปประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือมันจะไม่ติดนะครับเนาะเราต้องพอดีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าเร็วเกินไปอย่าช้าเกินไปนะครับเนาะถ้าเราทำแบบพอดีนะครับเนาะมันจะติดแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเทคนิคง่ายๆนะครับเนาะก็คือยิงขึ้นไปแล้วกดไอวอลแล้วลากลงมานะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าพี่ยิงขึ้นไปก่อนนะครับเนาะแล้วก็ลากลงมาแล้วจิ้มไอวอลนะครับเนาะแล้วก็จิ้มกดนะครับทุกคนเอออย่าปล่อยมือขวานะครับเนาะย้ำนะครับว่ามือขวาอย่าปล่อยเลยนะครับเนาะมือขวาแทบจะไม่ต้องปล่อยเลยนะครับเนาะก็คือยิงแล้วนะครับเนาะเมื่อยิงแล้วนะครับเนาะก็ลากขึ้นไปต่อเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าดึงหัวต่อเนื่องแล้วก็ลากลงมานะครับเนาะแล้วก็กดไอวอลแล้วก็กดจิ้มตั้งไอวอลอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโคตรจะง่ายนะครับเนาะ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับเนาะเพียงแค่เราดึงนะครับเนาะแล้วก็ลากลงมาจิ้ม ice wall แล้วก็ตั้งนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราตั้งเป็นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็จะได้นะครับเนาะในส่วนของแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าตั้งเร็วเกินไปแล้วก็อย่าตั้งช้าจนเกินไปนะครับทุกคนนี่นะครับถ้าตั้งเร็วเกินไปมันไม่ติดนะครับเนาะก็คือถ้าตั้งช้าเกินไปมันจะไกลตัวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าอยากให้พอดีตรงนี้นะครับเนาะก็คือเราต้องตั้งให้เป็นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามาเดี๋ยวพี่จะบอกแบบจริงจังแล้วนะครับเนาะว่าทำยังไงนะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับเวลาพี่กดปุ่มนะครับเนาะก็ทำแบบพี่ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่านี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือเกมนี้นะครับมันก็จะจบแล้วเอาเป็นว่าเอาไปเกมหน้าแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกมหน้าเดี๋ยวพี่จะมาตั้งให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะอันนี้พี่สอนเทคนิคไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือดึงตั้ง ice wall นะครับเนาะเวลาเราดึงหัวแล้วลากลงมาต่อเลยนะครับแล้วจิ้ม ice wall ต่อนะครับทุกคนเออนี่นะครับเนาะสมมติว่าเราดึงขึ้นประมาณนี้นะครับลากลงมาแล้วก็จิ้มประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ดึงขึ้นไปนะครับเนาะลากลงมาจิ้ม ice wall แล้วก็ตั้งนะครับเนาะอย่าปล่อยมือขวานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็ตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนลากขึ้นไปจิ้ม ice wall ตั้งนะครับเนาะนี่เลยนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะสมมติว่าศัตรูด้านหน้านะครับเราจะดันเข้าหานะครับเนาะเราก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นเทคนิคการตั้ง ice wall แบบไม่ติดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะ ice wall จะอยู่ใกล้เรานะครับและศัตรูจะไม่เห็นตัวเราด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแก้ปัญหาตั้ง ice wall ไม่ติดได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่นะครับในมือถือพี่อาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่าพี่อาจจะเล่นในคอมนะครับเนาะและถนัดมากๆเลยนะครับแล้วก็ในมือถือนะครับพี่ก็ฝึกได้ประมาณสามวันเองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเนาะก็เลยแบบว่ามีเทคนิคต่างๆนะครับในการที่พี่ฝึกนะครับเนาะเอาเป็นว่าที่พี่ฝึกนะครับเนาะก็คือแบบว่าเอามาสอนเลยนะครับเนาะก็คือเทคนิคนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นเทคนิคขั้นเทพอะไรนะครับเป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับทุกคนในการตั้ง ice wall นะครับที่จริงการตั้ง ice wall มันมีตั้ง ice wall ยิงต่อเนื่องก็มีนะครับเนาะหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับมีเยอะมากๆนะครับในการตั้ง ice wall นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอาพื้นฐานมาให้ก่อนละกันนะครับเรียกได้ว่าเป็น ice wall ตั้ง ice wall พื้นฐานแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับเนาะเพราะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะมันง่ายนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เราเก่งแล้วก็ค่อยไปฝึกนะครับเนาะหรือว่าไปยิงคนที่แบบว่าฉายไฮไลท์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าค่อยๆฝึกไปประมาณนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ดึงหัวไปเรื่อยๆนะครับเนาะซ้อมหมุนตัวไปนะครับดึงรออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะในการตั้ง ice wall นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันไม่มีอะไรยากนะครับเกินตัวเราแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะหาคู่ซ้อมก็ได้นะครับเนาะสำหรับคนซ้อมนะครับก็คือแบบว่า เอาแฟนเราก็ได้นะครับเนาะหรือว่าเอาคนไหนก็ได้นะครับเนาะที่แบบว่ามาซ้อมด้วยนะครับเพื่อนก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะค่อยๆตั้งไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซ้อมตั้งไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเนาะเมื่อเราชินหรือว่าเรารู้จังหวะนะครับเราก็จะรู้เองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าไปเล่นจริงเราไม่ได้ตั้งเร็วขนาดนี้นะครับถ้าไม่ช่างห้องกับเพื่อนนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าไปเล่นจริงเราตั้งช้าๆก็ได้นะครับเนาะศัตรูก็ยิงเราไม่ทันแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคพื้นฐานในการตั้งไอวอลแบบไม่ติดแล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะในการตั้งไอวอลนะครับทุกคนระยะจูบอะไรทำได้หมดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถทำตามกันได้ทุกคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคนเล่านะครับเนาะถนัดไม่ต่างกันนะครับบางคนไม่ตั้งไอวอลแต่ก็ดึงหัวคมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอย่าไปแบบว่าฝืนตัวเองหรือว่ากดดันตัวเองนะครับค่อยๆฝึกไปแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะหาคนซ้อมมือไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็กำลังซ้อมในมือถืออยู่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าในมือถือนะครับพี่ก็กำลังซ้อมนะครับเพราะว่าปกติพี่เล่นในคอมนะครับถ้าพี่เล่นในคอมมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเล่นในคอมนะครับเนาะพี่โคตรถนัดเลยนะครับเนาะสำหรับเกม Free Fire นะครับทุกคนแต่ก็อย่างที่ว่านะครับเนาะมันอาจจะโกงเกินไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คือปัจจุบันนะครับมีเวอร์ชันในคอมแล้วนะครับพี่ก็เจอกับพวกในคอมเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย